สวัสดีครับผมเต๋า STP นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนแฟนๆนะครับผมร้องเพลง ไกด์นะครับเป็น cheer guide นะครับผมไปฟังกันเลยครับกับเพลงให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหมครับ Music TAO STP TAO STP เต๋าเศรษฐพงศ์เต๋าเศรษฐพงศ์
หนาววันท้องฟ้าเริ่มปิดเหลือเพียงฉันและเธอที่ยังนั่งใกล้ชิด
ใกล้ชิด
ร้องไห้กับฉันที่เธอสนิทเป็นเรื่องราวเสียใจที่เธอเลือกคนผิด
ไม่ผิด
รู้ฉันคงทำได้แค่เพียงปลอบใจเธอแค่นั้นเท่าที่ฉันมีสิทธิ์
มีสิทธิ์
เธอยังลุกขึ้นยืนไม่ไหวอีกในฉันก็ได้ถ้าเธอนั้น
ไม่ติด
เพียงนี้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม
You
แสงไฟบนเทียนไข ที่กลัวเหงาว่าฉันจะไม่ไปไหน I hold you tight through the night
Girl, I hold you tight through the night. พี่เต้าพี่เต้าพี่เต้า
ก็ช้ำเมื่อเห็นเธอเสียใจถ้ายังยื้อเขาไว้ก็คงไม่รู้สึก
รู้สึกผิด
ปล่อยให้เขาทิ้งคนดีอย่างเธอไปเก็บเอาความจริงใจคนใหม่ในชีวิตรู้ฉันคงทำได้แค่เพียงปลอบใจเธอแค่นั้นเท่าที่ฉันมีสิทธิ์
มีสิทธิ์
เธอยังลุกขึ้นยืนไม่ไหวอีกในฉันก็ได้ถ้าเธอนั้น
ไม่ติด
เพียงนี้ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม
You are
แสงไฟบนเทียนไข อย่ากลัวเหงาเพราะฉันจะไม่ไปไหน I hold you tight through the night
พี่ดาว Girl, I hold you tight through the night. พี่เต้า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 เท่มากเลย
ได้ฟังเธอระบายว่าสูญเสียใคร แต่กลับลืมตัวเองว่าเราก็
เสียใจ
ถ้าบอกความในใจก็กลัวเสียเธอไป เธอร้องไห้ฉันได้แต่เสียน้ำตา
อยู่ใกล้ๆอ่ะ
พอเธออยู่โลกได้ละคนดีสักน้ำตาหมดแค่ที่เธอมีเธอก็ไม่รักคงต้องพอที่คนที่รักเธอยังคง
พอมี
ให้รักตัวเองยิ่งกว่าสิ่งใด ยังมีฉันคนนี้
ที่ห่วงเธอยิ่งกว่าใคร Girl, I hold you tight through the night. TAO STP TAO SDP เตาเซตโป
Through the night.
พี่เตาพี่เตา Love you love you จบแล้ว ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ